การเคลื่อนไหวล่าสุดของพล ออ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชากลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากทั่วประเทศไทย เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้ประกาศจุดยืนและท่าทีใหม่ที่หลายฝ่ายมองว่าเป็น เกมเด็ด ซึ่งสร้างทั้งความประหลาดใจความสงสัยและความคาดหวังไปพร้อมกันแม้พล ออ่าง ประยุทธ์จะลดบทบาททางการเมืองลงในบางช่วงที่ผ่านมา แต่การกลับมาแสดงท่าทีครั้งนี้ทำให้ประชาชนและสื่อจับตาเป็นพิเศษ ว่าเขากำลังเตรียมเดินหน้าในทิศทางใดต่อจากนี้ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในครั้งนี้ คือการสื่อสารของพล ออ่าง ประยุทธ์ที่ชัดเจนขึ้นทั้งในเรื่องมุมมองต่อสถานการณ์บ้านเมือง และความตั้งใจที่จะมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในสังคมไทย เขาเน้นว่าความสำคัญณเวลานี้คือการทำให้ประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง ลดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและหันกลับมาให้ความสำคัญกับประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ท่าทีแบบนี้ทำให้หลายคนมองว่าเขากำลังวางภาพลักษณ์ใหม่ที่เน้น เสถียรภาพการร่วมมือและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การออกมาแสดงความคิดเห็นต่อปัญหาสำคัญหลายประเด็นยังสะท้อนว่าพล ออ่าง ประยุทธ์ต้องการให้สังคมเห็นถึงความตั้งใจในการสนับสนุนทิศทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ เขาพูดถึงความจำเป็นในการรักษาความมั่นคงทางการเงินของประเทศ การสร้างบรรยากาศการลงทุนที่ดีขึ้น และการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ในอีกมุมหนึ่งความเคลื่อนไหวของเขายังถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงในเวทีการเมืองไทยที่มีความไม่แน่นอนสูง การเมืองในปัจจุบันเต็มไปด้วยความท้าทายหลายด้าน ทั้งความขัดแย้งเชิงนโยบายปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องการการแก้ไขเร่งด่วน และแรงกดดันจากประชาชนที่ต้องการความชัดเจนจากผู้นำทางการเมือง หลายฝ่ายจึงมองว่าการที่พล ออ่าง ประยุทธ์ออกมาส่งสัญญาณอย่างแข็งแรงในครั้งนี้อาจเป็นความตั้งใจที่จะช่วยรักษาสมดุลหรือสร้างเสถียรภาพทางความคิดให้กับประชาชนที่กำลังเผชิญกับข้อมูลข่าวสารจำนวนมากในทุกวัน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้คือความมุ่งมั่นของพล ออ่าง ประยุทธ์ที่ยังต้องการเห็นประเทศไทยเดินหน้าอย่างมั่นคงและไม่สะดุด เขาย้ำเปิดเผยว่าการทำงานของผู้นำทุกคนต้องยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลางไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดก็ตามความเห็นแบบนี้ทำให้หลายคนมองว่าท่าทีของเขาเป็นการส่งข้อความไปยังทั้งฝ่ายการเมืองและสังคม ให้หันกลับมามองภาพรวมของประเทศมากขึ้น ในขณะเดียวกันความประหลาดใจที่เกิดขึ้นในสังคมส่วนหนึ่งมาจากคำพูดและท่าทีที่อ่อนโยนขึ้น เปรียบกับภาพลักษณ์เดิมที่ค่อนข้างเข้มงวด ความเปลี่ยนแปลงในเชิงการสื่อสารนี้ทำให้คนจำนวนหนึ่งเริ่มตั้งคำถามว่าพล ออ่างประยุทธ์กำลังเตรียมสร้างบทบาทใหม่ในวงการการเมืองหรือสังคมหรือไม่ แม้เจ้าตัวยังไม่ได้ประกาศชัดเจน แต่การขยับตัวอย่างเป็นระบบในช่วงนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าจะต้องมีแผนสำคัญบางอย่างอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน ในอีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองหลายคนมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นการเตรียมบทบาทเชิงสนับสนุนมากว่าการกลับมารับตำแหน่งใดๆโดยเน้นการให้ข้อเสนอแนะการให้คำแนะนำและการใช้ประสบการณ์ในการบริหารประเทศในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อช่วยให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่างต่อเนื่องการที่เขาเลือกใช้คำพูดเชิงบวกเปิดพื้นที่ให้กับการร่วมมือและยกระดับการสื่อสารกับประชาชนอาจเป็นสัญญาณว่าต้องการมีส่วนช่วยประเทศในรูปแบบใหม่ที่เหมาะสมกับบริบทปัจจุบัน ท้ายที่สุดความเคลื่อนไหวของพล ออ่าง ประยุทธ์ในครั้งนี้ถือเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนจำนวนมากจับตาเพราะไม่เพียงสร้างความประหลาดใจแต่ยังสร้างความหวังว่าการเมืองไทยอาจกลับไปสู่บรรยากาศที่มีเสถียรภาพมากขึ้นการแสดงบทบาทอย่างสุขุมรอบคอบและเน้นประโยชน์ส่วนรวมของเขาในครั้งนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าทิศทางต่อไปของพล ออ่าง ประยุทธ์จะเป็นเช่นไรความเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในสังคมไทยและเปิดประตูให้เกิดการตั้งคำถามที่สำคัญว่าอะไรคือก้าวต่อไปของผู้นำคนนี้และเขาจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในบทบาทใดต่อไปในอนาคต